นิทานเรื่อง เจ้าป่ารุ่นใหม่ กาลครั้งหนึ่ง ในป่าใหญ่ที่เงียบสงบยามรุ่งเช้า แสงแดดแรกค่อยๆ ลอดผ่านยอดไม้ ท่ามกลางเสียงนกร้องเบาๆ มีลูกสิงโตตัวหนึ่ง ชื่อ ฟูฟู เขาไม่ได้เก่งที่สุดในป่า ไม่ตัวโตที่สุด และไม่เสียงดังที่สุด แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาแตกต่าง นั่นคือ วินัย ทุกเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ฟูฟูจะเดินตรวจรอบถ้ำ มองเส้นทางน้ำ ภูเขา และที่อยู่ของสัตว์ในป่า จากนั้นจึงฝึกฝนตัวเอง คำรามให้มั่นคง กระโดดข้ามหิน และฝึกปีนหน้าผา แม้จะล้มลงก็ลุกขึ้นใหม่ทุกครั้ง เพื่อนสัตว์บางตัวแซวว่า
ตื่นแต่เช้าทำไมเนี่ย ฝึกไปก็เหนื่อยเปล่าๆ
แต่ฟูฟูเพียงยิ้มและทำต่อไป เพราะเขารู้ ทุกวันที่ฝึกคือวันที่เขาแข็งแกร่งขึ้น แม้ไม่มีใครเห็นก็ตาม วันแล้ววันเล่า ฤดูแล้วฤดูเล่า ฟูฟูเติบโตจากลูกสิงโตน้อย เป็นสิงโตหนุ่ม จนวันหนึ่ง เจ้าป่ากอริลลาผู้เฒ่าโรยแรง ถึงเวลาต้องเลือกผู้นำคนใหม่ มีผู้เข้าแข่งขันสามตัว เสือดาวผู้ว่องไว ไม่มีใครเร็วกว่าเขา กอริลลาหนุ่ม ลูกชายของเจ้าป่าเก่า และฟูฟู สิงโตผู้มีวินัยและฝึกฝนทุกวัน การแข่งขันเริ่มขึ้น ท่ามกลางเสียงเชียร์ รอบวิ่ง ทั้งสามออกตัวอย่างเร็ว เสือดาวพุ่งนำ แต่ฟูฟูรักษาจังหวะ ไม่ยอมแพ้ จนเสือดาวและฟูฟูเข้าเส้นชัยพร้อมกัน รอบปีนหน้าผา ทั้งสามปีนหน้าผา กอริลลาคล่องแคล่ว ใช้แขนใหญ่ไต่หิน แต่ฟูฟูก้าวขึ้นทีละขั้นอย่างมั่นคง จนกอริลลาและฟูฟูถึงยอดพร้อมกัน รอบคำราม เสือดาวเสียงก้องจนใบไม้ไหว กอริลลาคำรามเสียงดังสะท้อน ฟูฟูคำรามเพียงครั้งเดียว ไม่ดังที่สุด แต่หนักแน่นมีพลัง จนทั้งป่าหยุดฟัง ชัยชนะตกเป็นของฟูฟู รอบสุดท้าย การพรีเซนต์ตัวเอง เสือดาวพูดว่า
ข้ามีความเร็ว จะพาป่าไปข้างหน้าได้ไวที่สุด
กอริลลาพูดว่า
ข้ารู้วิธีนำป่า เพราะเห็นพ่อทำมาตลอดชีวิต
ฟูฟูพูดเพียงว่า
ข้าฝึกฝนทุกวันไม่ใช่เพื่อแข่งกับใคร แต่เพื่อให้พร้อมในวันที่ต้องดูแลทุกชีวิตในป่านี้
เสียงเงียบก่อนตามมาด้วยเสียงปรบมือ วันนั้นเจ้าป่ารุ่นใหม่จึงได้ถือกำเนิด และชื่อของเขาคือ ฟูฟู สิงโตผู้ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า วินัย การฝึกฝน และใจมุ่งมั่น คือเส้นทางสู่เป้าหมาย